มากๆเป็นแบบเป็นเป็นแบบมวลแบบความส้มชมพูอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในวิดีโอตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะ
เออ ครับ ซึ่งก็น่ารักถูกใจมากๆเลย
น่ารักมากน่ารักมาก
แล้วมันถ่ายทอดออกมาเหมือนที่น้ำปิงบอกเมื่อกี้ มันเป็น feel แบบเหมือนสิ่งที่ทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาต่างๆ ที่เราอยากเก็บมันไว้ใช่ไหมน้ำปิ
ครับ
ใช่ใช่ครับรู้สึกว่าตัวสิ่งที่วิดีโอตัวที่เราทำตอนหรือว่าตอนที่เราถ่ายเรารู้สึกว่าส่วนหนึ่งเลยคือเขายังใช้คอนเซปต์ของ
ง อืม
Pandora เหมือนเดิมคือเรารู้สึกว่าความ
จ้ะ
timeless เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ
อืม
Pandora มากๆที่ตัววิดีโออ่ะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาไม่ได้มี background แบบฉูดฉาดหรือว่างาน
ครับ
ครับ
art ที่ทำให้เรารู้สึกว่าหุยมันดูแปลกมันดูแตกต่างแต่ว่ามันเพียงว่ามันเป็นวิดีโอที่เห็นแล้วมันเห็นเด็กสองคนที่แบบ
เออ
อืม
ครับ
เป็นอีกหนึ่ง representation ของแบบ Pandora ที่
อืม
มองย้อนกลับมาก็จะเห็นว่ามันมีความคลาสสิกมากๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
charm ที่
ครับ
เราใส่กันอยู่ในวิดีโอ หรือตัว
อืม
charm ที่เราใส่ในวันนี้ หรือคอลเลกชันเก่าใหม่ใดๆเนี่ย
ครับ
มันสามารถ blend in กับชีวิตของผู้คน
อ่า
ได้มากกว่าการเป็นแค่แบบของธรรมดา
ครับ
หรือว่า material ธรรมดา แต่ว่า
อืม
มันเป็นเหมือนกล่องเก็บความทรงจำของแบบ
อืม
ใช่
Pandora แล้วก็เก่งน้ำปิงที่มันทำออกมาได้แบบคลาสสิกมากๆ แล้วน้ำปิงชอบอะไรแบบนี้ที่มันมันดูมันดูใช่
timeless เนาะอ๋อ
ทำเลย
มันเห็นแล้วมันรู้สึกว่าอุ้ยไม่ต้องเยอะเลยอ่ะแบบ
ครับ
ใช่ใช่
สูทสีดำสีขาวง่ายๆ
เออ
แต่มาพร้อมเครื่องประดับที่สามารถมอบให้กับคนที่รักได้ ส่งต่อให้กับรุ่นน้อง
ใช่
ส่งต่อให้กับคนในครอบครัวได้ใส่ได้แบบ
มันมีแบบความหมายเยอะแยะเลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เนาะ นะครับ ซึ่งเรามาพูดถึงความหมายก็ต้องมาพูดถึงวันนี้หน่อยหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ครับ
มันคือวันอะไรหรอ
วันอะไรครับ
วันวันจันทร์หรือเปล่า
หรือวันอังคารหรือวันพุธ
เออ
มันคือวันอะไรนะ
ครับผม
เนี่ยเก่ง เราเก็บอะไรไม่ได้เลยนะ เราเขินอีกแล้วว่า ทุกคนเก่งเขินอีกแล้ว
เอ่อยี่สิบเอ็ดมกราคมคือวันครบรอบ partner ฮะ
เอ้ย
ใช่สองปี
ครับ
ใช่ฮะซึ่ง
แล้วมันมีความพิเศษอะไรบ้างปีนี้
ปีนี้เหรอฮะปีนี้ก็คือเราอยู่ที่ที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็แบบได้ได้พาน้องไปที่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากไปนานแล้ว
ครับ อืมอืมอืม
ก็คือสวนสนุกใช่
ครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอีก moment หนึ่งที่แบบน่าจดจำมากๆคือ
ครับ
เราได้แบบมี activity ในวันที่แบบมันพิเศษแบบนี้แล้วก็มีความทรงจำหลายอย่างที่ที่อยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ใช่ก็เป็นปีที่เฮ้ยรู้สึกว่า happy ตั้งแต่แบบเปิดต้นปีมาเลย
จ้ะ
ใช่ฮะ
เชื่อจ้ะเพราะสีหน้าคือ happy จริงๆ happy ไหม happy นะครับ น้ำปิงล่ะครับ เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็เป็นเป็นปีที่รู้สึกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากเลยครับพี่อ๋องหมายถึงว่าเราเหมือนช่วงปีแรกมันเหมือนจะแบบนานนานนานนิดนึง
จ้ะ อ่า
พอแบบผ่านช่วงถ่ายซีรีส์
ครับ
on ซีรีส์เขมจิราต้องรอด แล้วก็รู้สึกทุกอย่างผ่านไปแบบรวดเร็วมากๆครับก็
อืม อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คุณไปจับอะไรเขาอ่ะ
ครับมันไม่มันไม่ตรง
ครับ
ไม่มีอะไรไปต่อต่อเลย
ไม่โตหรืออยากจับ พูดตรงๆคือถ้าอยากจับเราก็อนุญาตให้จับได้
อุ๊ยเขา
คอยดูให้คอยคอยดูให้น้อง
อ่า
ปกติเขาไม่เป็นแบบนี้นะแต่ว่าพอเข้าปีที่สองเนี่ยเขาค่อนข้าง detail พอเขาเป็น
เออ มันหวานขึ้นเหรอ
ไม่ปกติเขาจะเป็นคนแบบ
นิ่งๆนะไม่ค่อยแสดงออกนะ
นิ่งๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูใน detail หรือว่าอะไรเยอะมากมายแต่ว่า
เออ จ้ะ
หลังๆมานี้เรารู้สึกว่าแบบเขาค่อนข้างแบบ detail ขึ้น
เออ
อย่างเอ่อวันครบรอบสองปีที่ผ่านมาก็ก็แบบมีซื้อของให้มีอะไรให้อย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเขาดูเป็นอีกหนึ่งเป็น kengharit เวอร์ชั่นใหม่ที่แบบสดใสมากๆ
ครับ นี่ ครับ เออแล้วพี่พี่แพนโดล่าก็ทำของให้ด้วยเหรอ
จริงๆก็รู้สึกว่า detail เพราะว่า Pandora นี่แหละครับ
นี่
นี่เพราะ Pandora เขา detail ไง
นะแล้วเรายังไง
เขาแบบ เขาใส่ใจทุกรายละเอียดเลย ไม่ว่าอย่างคอลเลคชันที่เก่งใส่เนี่ยก็คือ
ครับ
Unlock Love
จ้ะ
ซึ่งคอลเลคชันที่เก่งใส่ที่ที่อยู่บนสร้อยคอเนี่ยก็จะมีแบบทุกคนสามารถแบบ
อือหือ
customize ได้หมายถึงว่าเราอยากใส่ข้อความอะไรลงไปในในชิ้นงานที่แบบที่เราใส่ก็ได้อย่างตัวที่เป็นตัวกุญแจเนี่ย
ครับ เออ ครับ เออ จ้ะ
ก็จะมีคำว่าแบบ K บวก เอ็น พี
นี่
แล้วก็
อันนี้เรา request เลยหรือเปล่า
อันนี้พี่ๆแบบจัดมาให้เลย
พี่เขาจัดให้หรือพี่เขารู้ใจเรา
ใช่ รู้ใจน่าจะเก่งมากกว่า
เอ๊ะ
K บวก เอ็น พี แล้วก็ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ใช่ก็คือก็คือวันครบรอบ partner
เออ
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าพอเรามาทำงานกับ Pandora เนี่ยเราเห็นถึงความ detail ของ Pandora จริงๆ ที่แบบ
ครับ
ที่มันที่มันมีความใส่ใจทุกรายละเอียดทุกทุกคอลเลคชันเลยอย่างที่น้องบอกว่า
อืม ครับ
Pandora มีความ timeless อยู่ไม่ว่าจะมันเป็น
อืม
moment ที่แบบไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่อะเรามองย้อนกลับไปมันก็เป็นความทรงจำที่แบบสวยงามมาก ๆ เลย
ครับ
ใช่ครับ
ก็คือน่ารักมาก ๆ เลย
น่ารักน่ารักครับ
นะครับ น่ารักไหมครับน้ำปิง
น่ารักครับ
สร้อยเหรอ
สร้อยเพิ่งเห็นวันนี้
เอ๊ะ
เอาจริงๆสร้อยอ่ะเขาถูกใจมากเลยนะ
จ้ะ
ก็เห็นอยู่ว่าแบบตอนแรกคือจริงเอาจริงๆอ่ะพี่ๆ Pandora Thailand น่ารักกับพวกเรามากๆคือตัว
ครับ
detail วันตัวอักษรหรือว่าแม้แต่
ใส่ใจเนาะ เออ
charm charm บ็อกแบ็กที่น้ำปิงเคยเคยซื้อด้วยตัวเองอุ้ย
ครับ นี่ เห็นไหมล่ะ
น่ารักอ่ะคือคือพี่ๆก็พยายามหามาให้พวกเราได้ใส่ตลอดคือบางทีเราไม่ได้มีเวลามาตรงหน้าช็อปตลอดแล้วเราก็แบบมีการอัปเดตคอลเลกชันใหม่กันอยู่เรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าใครที่ติดตามทริปช่วงวันครบรอบ
ครับ
จะเห็นว่ามันจะมีแหวนที่เป็นรูปหัวใจ
อ่า
ที่เป็นสีสี silver สีเงินกับสีทองซึ่ง
ครับครับครับ อืม
ตัวความพิเศษของคอลเลกชันนี้คือเราสามารถ customize ตัวตัวอักษรหรือว่า
เฮ้ย
เราสามารถ customize ตัวอักษรหรือว่าตัวเลขหรือชื่ออะไรเงี้ยครับได้หมดเลยซึ่งพี่ๆเขาก็ customize ตัว K
จ้ะ
กับตัว เอ็น พี ให้
นี่
ก็ก็ก็เลยหยิบไปใส่ที่ต่างประเทศด้วยกันรู้สึกว่าโอ้ยถ้าใส่ตรงๆไปเลยมันอาจจะมันอาจจะไม่เก๋หรือเปล่า
ครับ อ่า
มันอาจจะยังไม่แบบอาจจะยังแบบธรรมดาไป
อ่า
ก็เลยคิดกันว่าโอเคงั้นเราสลับกันใส่ดีกว่าอ่า
นี่เธอใส่ของฉันฉันใส่ของเธอ
น้ำปิงก็เลยได้ใส่แหวนตัว K ซึ่งวันนี้ไม่ได้ใส่มาวันนี้ใส่คอลเลกชันใหม่คุณคนนี้วันนี้เขาก็เลยใส่ตัวทั้ง
<laughs>
K N P ที่คอ
เขาก็คือแสดงจุดยืน
แสดงจุดยืน
เป็นการใส่สร้อยแสดงจุดยืน
ใส่สร้อยครับ
เออเลิศนะครับแล้วถ้าเกิดวาเลนไทน์เนี้ยหลายๆคนอยากจะซื้อ Pandora ให้กับคนรักเนี่ยเราแนะนำคอลเลกชันไหนดีครับพี่เก่งพี่อ่ะน้ำปิงก่อนน้ำปิงแนะนำคอลเลกชันไหนดี
จริงๆ จริงๆน้ำปิงว่าคอลเลกชันทุกคอลเลกชันเลยแหละ
ครับ
โดยเฉพาะคอลเลกชัน Unlock Love ใช่ไหม
อ่ะล็อกเลิฟนะ
ใช่ครับ
จริงๆที่ที่แบบอยากแนะนำเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือเรารู้สึกว่าคอลเลกชันใหม่ที่มาในช่วงเดือนแห่งความรักวาเลนไทน์นั้นเป็นอะไรที่น่ารักที่สำคัญเลยคือ
จ้ะ อืม เนอะ
charm เขาแบบน่ารักขึ้นเรื่อยๆเลยอะ
จริง
ครับ
แล้วก็มันมีความ detail บางอย่างอย่างเช่นมันจะมี charm บางตัวที่เป็นตัวเหมือนเอาไว้ใส่แม่กุญแจ
เออ
ซึ่งก็จะมีตัวสร้อยที่เป็นตัวกุญแจแบบนี้
มาคู่กันด้วยใช่ไหมอืม
คู่กัน เราเราสามารถแบบมีกิมมิคบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้สวมใส่
อ่า
accessory ที่
ครับ
มันมีความกิมมิคบางอย่างแล้วความที่
อ่า
เราก็ค่อนข้างไม่อยากแบบธรรมดา
อ่าถูกต้อง
เราแบบใส่คู่กันแล้วมันมีอะไรให้แบบ connect story บางอย่างก็เลยรู้สึกว่าอยากแนะนำให้หลายๆคนไปดูที่ช็อปของ
ครับ
Pandora ได้เลยว่าแบบ
ครับ
ชอบตัวไหนจริงๆที่
อืม
Central World ตรงนี้มีคอลเลกชันที่
ตรงนี้ก็ได้เลย
วางไว้แล้วก็มีหน้าพวกเราแล้วก็เป็นตัวที่เราเคยสวมใส่
ครับ อ่า
อยู่ซึ่ง
นี่พี่เก่งพี่เก่งเขาโพสต์แล้วนะ
กล้องจับได้เลย
พี่เก่งเขาโพสต์ให้กล้องเลยล่ะ
เอ้ย
เขา present Pandora ที่มือเขาเลยล่ะ
โห
โอ้
เนี่ยแล้วเดี๋ยวไวรัลอีก
นี่
เดี๋ยวไวรัลอีกอ่ะจับได้เลย
หล่อไหมน้ำปิงหล่อไหมเก่งเอาใหม่เก่งทำใหม่เก่งทำใหม่
อ่ะขอขอใหม่อีกรอบอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ขอขอปุ๊บมองหลบก่อนเราค่อยมองกล้องอ่ะกล้องไหนนะครับ
เออ
กล้องนู้นนะ
กล้องดูกล้องดูหนึ่งสองสามปึ้ง
เฮ้ยครับ
หล่อไหมอย่างนี้หล่อไหม
ก็ค่อนข้างหล่อมากอยู่
ชอบไหมอย่างนี้ชอบไหม
อย่างนี้แหละครับ
ชอบไหม
ก็ค่อนข้างจะ Pandora เลยล่ะ
อ่าค่อนข้างจะ Pandora เลยล่ะ
ก็ไปนิยามกันเอา
นะครับ
คำใหม่มา
เอง
เออ
อีกแล้ว
ใช่ไม่ตอบแล้วนะแต่ตอบว่า
ได้แต่ว่า
Pandora เลยล่ะ
Pandora เลยล่ะ
เออ
แพนโดล่าเลย
นะครับพี่เก่งล่ะพี่เก่งอยากแนะนำคอลเลคชันไหนเป็นพิเศษให้กับแฟนๆบ้างครับ
ก็ถ้าให้แนะนำเลยก็น่าจะเป็น Unlock Love นี่แหละฮะที่รู้สึกว่าแบบชอบที่สุดก็อย่างที่บอกว่าแบบชอบตัวสร้อยที่แบบเขาสามารถ
จ้ะ ครับ อืม
customize ได้ ทุกคนก็สามารถมาที่ช็อปแล้วก็สามารถมาบอกได้เลยว่าทุกคนแบบอยากได้อักษรแบบไหน หรือว่า detail แบบไหนเนี่ยเราสามารถแบบเลือกได้เลย
ครับ
แล้วก็ตัวที่แบบรู้สึกว่าชอบที่แบบคลาสสิกเลยก็เป็นตัว charm ฮะ
ครับ
ซึ่งที่เก่งใส่วันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นนาฬิกาทราย
อ่า
ก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบ detail ที่แบบน่ารักมาก
น่ารักนะ
ๆเลยอะไรแบบเนี้ยฮะ ก็เกี่ยวกับเวลาช่วงเวลา
ครับ
รู้สึกว่าเดือนนี้เป็นครับ
แล้วทำไมเราต้องไปจับเขาด้วยอ่ะ
รู้สึกว่า
ไม่ไม่อยากได้รับการ insert ด้วยไงครับ
อ๋อ เออ อีกหน่อยหนึ่งอ่า
<laughs>
เลิศเลยล่ะ
อ่ะเราต่อเราต่อ
รู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งแบบช่วงเวลาที่แบบมันค่อย ๆ แบบเดินช้าๆถึงแม้ว่าเดือนนี้จะเป็นจะมีแค่
ครับ
ยี่สิบแปด วันนะ
เออ
แต่มันเป็นช่วงเวลาที่แบบรู้สึกว่ามันยาวนานเหมือนแบบหยุดเวลาไว้
แล้วมันเป็นช่วงที่มีความสุขด้วยเนาะเพราะเป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะครับวันนี้เนี่ยทุกคนก็มาแสดงความรักกันเต็มที่เลยนะครับ
ใช่ใช่เดือนแห่งความรัก
KengNamping มีอะไรอยากจะฝากทุกๆคนไหมทั้งเรื่องของ Pandora เองหรือว่าผลงานของตัวเอง รวมถึงข้อความอะไรที่วันนี้โอ้โหคนมาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยครับ
ครับก็อยากให้ทุกคนได้ได้ลองเข้าไปในช็อป Pandora เนาะไปเดินดูคือไม่ได้มีแค่คอลเลกชันที่เป็นแบบ Unlock Love มีอีกหลายคอลเลกชันที่แบบสวยมากๆนะฮะอยากให้ทุกคนได้ลองเข้าไปดูกันในเดือนแห่งความรักก็ถ้าจะให้ของขวัญชิ้นหนึ่งกับคนที่เรารักเนี่ยอยากให้ทุกคนลองนึกถึง Pandora ดูฮะ
ครับผมน้ำปิงครับ
ก็วันนี้ในฐานะที่เราพูดได้อย่างเต็มปากแล้วนะว่าเราเป็น first Pandora Thailand Ambassador
นี่
คู่แรกที่ได้เข้ามาเป็นแบบ Pandora Thailand Family เนี่ย เราอยากให้พี่ๆแฟนคลับของ KengNamping พี่ๆโอโอทุกคนภูมิใจร่วมกันนะ แล้วก็ช่วยกัน support อย่างเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่สำหรับเด็กสองคนนี้มาก เพราะว่า Pandora Thailand เข้ามาครบรอบกว่า สิบห้า ปีแล้วอะ
ใช่ครับ
คือมันมันแทบจะเป็นครึ่งเกินครึ่งหนึ่งของชีวิตน้ำปิงแล้วที่เราได้เกิดมาแล้ววันนี้เราวันเวลา
อืม
timing โอกาสอะไรก็ตามที่มันมาอยู่จุดนี้แล้วเราเป็นเหมือนผู้ได้รับเลือกจริงๆจากทางแบรนด์ได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากใช้โอกาสนี้ในการที่จะผลักดัน Pandora Thailand ให้ไปสู่แบบกลุ่มใหม่ๆที่จะสามารถสร้างความทรงจำร่วมกันก็อยากให้พี่ๆได้แบบภูมิใจนะว่าวันนี้แบบเจ่งปุ๋งแบบเป็นอีกก้าวที่สำคัญของพวกเรามากๆเนาะจากวันที่เรายังแบบต้องไปหาซื้อไปเดินช้อปปิ้งกันเองวันนี้เรามีพี่ๆ Pandora แบบคอย customize ให้เราคอยหาให้เราที่สำคัญมีพี่ๆโอโอที่แบบไปช้อปปิ้งตามหน้าช็อปแล้วแบบพี่ๆที่เขาเป็นเซลล์อะไรเงี้ยเขาก็แบบดีใจว่าแบบโอ้มีน้องๆตามมาซื้อเรารู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆแล้วก็ทางหลังบ้านก็ชื่นชมมากๆว่าด้อมเราสามารถแบบ support คู่เราได้แบบไกลเพราะฉะนั้นเดือนนี้วาเลนไทน์ก็ฝากทุกคน อ่าอุดหนุนได้นะครับกับ Pandora Thailand เลือกซื้อของที่เป็นมากกว่าของขวัญให้คนที่คุณรักกันครับ
ครับ ใช่แล้วอย่าลืมด้วยนะครับ ฝาก Pandora ไว้ในอ้อมใจทุกคน ซึ่งเชื่อว่าอยู่ในอ้อมใจแล้ว ทุกคนภูมิใจไหมวันนี้ ภูมิใจมากๆเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ KengNamping ด้วย เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพกันนิดนึงดีกว่านะครับ ก็ทุกคนสามารถ